ร้านนี้ชื่ออะไร
นันทิดาไดมอนด์ถึงกำหนดส่งแล้วเลื่อนส่งเลื่อนส่งมาตลอด
ช่วงแรกโปรโมชั่นที่เขาให้อะครับ นอกจากใส่ฟรี 1 ปีแล้วมีบวกเปอร์เซ็นต์แล้ว มีเป็นการเติมเงิน คือเขาจะใช้ศัพท์ว่าเติมเงินลงกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์
อุ้ย คือสมมุติว่ายอดเติมเงินอันดับแรกเลยเนี่ย
10,000
10,000 บาท
แต่ใช้แต่เพิ่มให้เพิ่ม
นะฮะ คุณได้เพิ่มเนี่ยนะฮะเป็น
20,000
20,000
รวมเป็นใช้ได้ 30,000 ซื้ออะไรก็ได้ในร้าน คือเขาขายของอ่ะ มันไม่มีของพร้อมส่งเลยพี่หนุ่ม มันมีแต่ของ pre-order กระเป๋าตังค์ไม่มีหมดอยู่ครับ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้
โอ้โห
เท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเติมไปปุ๊บไม่รอหรอก 1 ปี จะไปขายเพื่อเอาเงินก่อน เงื่อนไขเขาคือขายก่อน 1 ปี เงินก็อยู่ในที่เขาอยู่ดีไม่ให้ถอน ต้องครบ 1 ปีถึงจะได้เป็นเงินสด แต่เขาปิดหนีไปก่อนก็เลยไม่ได้
พวกคุณก็ไปเชื่อเขานะ
ครับผม
ผู้เสียหายประมาณ500คนนะคะไม่รวมกับข้างนอกมีอีกนะคะตอนนี้มีผู้เสียหายเยอะมากแล้วทางตำรวจไม่รับแจ้งความ
ไม่รับแจ้งความแล้วตำรวจหัวเราะเขาอีก
ใช่ค่ะหัวเราะ
บางที่หัวเราะเขาอันนี้ไม่ใช่นะคือเขาเป็นผู้เสียหายแล้วคุณต้องรับคดีเขา
เราโดนหลอก
เราถูกหลอก
เราถูกหลอกให้มาลงทุน